ศึกพาราลิมปิกเกมส์ สองพันสิบหก ทัพนักกีฬาไทยสามารถคว้าเหรียญแรกมาได้ น่าภูมิใจครับ เป็นเหรียญเงินจากผลงานของพงศกร
ค่ะ
แปยอ คุณทวันรัตน์คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ไปแข่งวีลแชร์เรซซิ่งที่นครรีโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ถือว่าเป็นไฮไลท์การแข่งขันตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือประเภท ร้อย เมตรชาย ที ห้าสิบสาม สำหรับวีลแชร์เรซซิ่งรอบชนะเลิศ มีหนึ่งเดียวจากไทยนี่แหละครับ ก็คือคุณพงศกรเข้าไปชิง แล้วก็qualify ไปได้ในเวลา สิบสี่ วินาที สิบสี่จุดห้าหก วินาที แล้วปรากฏว่าพงศกรคนนี้ถ้าไปดูประวัติคุณทวันรัตน์เพิ่งติดทีมชาติไทยครั้งแรกนะฮะ
อืมแต่ผลงานน่าประทับใจเลยทีเดียวนะคะ คว้าเหรียญเงินไปครองได้ด้วยเวลา สิบสี่จุดแปดศูนย์ วินาทีค่ะ อันดับที่สามเป็นหลี่หูเจ้าจากจีนนะคะ ทางทางด้าน
ครับ
นักกีฬาของไทยเฉือนเอาชนะไปได้ค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที ขณะที่เหรียญทองตกเป็นของเบรนท์ลากาตอสจากแคนาดานะคะ ที่นำโด่งตั้งแต่ต้นจนจบเลย เข้าเส้นชัยไปได้ด้วยเวลา สิบสี่จุดสี่สี่ วินาทีค่ะ